อันนี้น่าจะเป็นเครื่องทอผ้า น่าจะเป็นเครื่องทอผ้าค่ะเนาะที่นี่เขาจะมีการทอผ้าใช้ นี่จะเป็นเก้าอี้ เก้าอี้นี้ตั้งแต่หนึ่งเก้าสองศูนย์นะคะ เห็นเนาะ ก็หลายปี นี่ค่ะเฟอร์นิเจอร์ เครื่องใช้สมัยแต่ก่อนเนาะ ที่นี่ นี่เขาจะเก็บไว้ค่ะ อนุรักษ์ไว้ เราจะเห็นนะคะว่าแต่ละอย่างมันจะมีพศมีอะไรให้เราดู อันนี้สองพันห้า นี่จะเป็นโต๊ะเครื่องใช้นะคะ นี่จะเป็นเตียงนอนสำหรับเด็กน้อย มันก็จะเห็นเนาะที่นี่เขาไม่ได้เปิดไฟสว่างมากค่ะโอเค เดี๋ยว ตรงนี้ก็จะเป็นตู้หีบอะไร อันนี้จะเป็นตู้ใส่พวกถ้วยชามตู้เสื้อผ้านะคะ เดี๋ยวสุกัญญาจะพาเข้าไปดูแต่ละห้องนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะคะ จะเห็นเนาะ ก็จะอยู่บ้านไม้ห้องนอน นี่เป็นห้องนอน อันนี้น่าจะเป็นห้องครัวนะคะ น่าจะเป็นห้องครัว ใช่ ห้องครัว จะเห็นมีโต๊ะอาหาร มีตู้กับข้าว แล้วก็มีอุปกรณ์เนาะทำครัว ไปก่อน
Gut, muss ich
อันนี้ก็เป็นห้องอีกห้องนึงน่าจะเป็นห้องรับแขกนะคะ ตรงนี้จะเป็นห้องรับแขกแล้วก็มีเตาผิงเนี่ยค่ะ ก็จะเห็นว่ามีทั้งหมดทั้งหมดหนึ่งสองสามห้อง ห้องนอนห้องครัวห้องรับแขก โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดี